ครับ สวัสดีครับ วันนี้ธนดลออโต้เซอร์วิสลาดปลาเค้าซอย ห้าสิบสอง นะครับ มีโอกาสได้ดูแลรถ Benz ดับเบิลยู สองหนึ่งสอง เอ็น จี ที โรงงานอีกหนึ่งคันนะครับ อาการเป็นยังไงมาครับพี่เล่าเป็นประสบการณ์ให้ท่านผู้ใช้รถในตระกูล Benz ดับเบิลยู สองหนึ่งสอง เอ็น จี ที ฟังสักนิดหนึ่งครับ
อยู่ๆก็ใช้แก๊สไม่ได้ครับ ผมไปดูสมัครการนะครับ
ครับผม
อยู่ใช้แก๊สไม่ได้แล้วก็ เลือกไม่ได้เลย
ครับ
สักพักก็แก๊สก็รั่วหายหมดเติมไปก็ รั่วหาย
ครับ ก็มาหาช่างดลนะครับ ก็ทำการตรวจเช็คแล้วก็ปรากฏว่าตัวหม้อต้มเสีย
ใช่ครับ ครับ
นะครับ แล้วก็ราคาหม้อต้มเนี่ย ถ้าเบิกเป็นของแท้เนี่ยก็ราคาค่อนข้างสูงนะครับ ก็จึงแนะนำท่านผู้ใช้รถแบบตรงไปตรงมา คือวิธีแรกคือปิดฟังก์ชันใช้น้ำมันนะครับ แต่ก็มีเงื่อนไขว่าทุกๆ ปีจะต้องมาตรวจสภาพประจำปีนะครับ กับวิธีที่สองคือเปลี่ยนหม้อต้มนะครับ เป็นแบบ original เดิมจากโรงงาน Mercedes-Benz นะซึ่งค่าใช้จ่ายจะสูง แล้วก็แบบที่สามนะครับคือการถอด ซี เอ็น จี ออกแล้วใช้น้ำมันอย่างเดียว แบบสุดท้ายที่เราคุยกันก็คือการอัปเกรดเปลี่ยนชุดอุปกรณ์ ตัว ซี เอ็น จี ใหม่นะครับ วันนี้ช่างดลอัปเกรดไปนะครับแล้วก็มาทดสอบกับช่างดลเนี่ย ตอนนี้ประสิทธิภาพในการทำงานการใช้งานเป็นยังไงบ้างครับ
ก็ ปกติครับปกติไม่มีอะไร
สามารถขับได้ปกตินะครับพี่นะครับ
ใช่ครับ
ก็นี่แหละครับการดูแลระบบตัว ซี เอ็น จี เนี่ยสำคัญมากๆ โดยการเปลี่ยนฟิลเตอร์กรองบ่อยๆนะครับ ก็คือ หนึ่งหมื่นกิโลหรือ หก เดือนเปลี่ยนครั้งหนึ่งเพราะจะช่วยยืดอายุการใช้งานของหัวฉีดนะครับ และในส่วนของหม้อต้มนะครับ ก็มีการดูแลตรวจเช็คประจำปีอยู่แล้วนะครับพี่นะครับ ก็มาวันนี้นะครับที่ศูนย์ซ่อมธนดลออโต้เซอร์วิสนะครับ อัปเกรด Benz CNG โรงงานนะครับ ดับเบิลยู สองหนึ่งสอง นะครับ ก็เสร็จสมบูรณ์ไปอีกหนึ่งคันนะครับ คุณพี่มาจากที่ไหนครับ
อยู่บางนาครับบางนากมสิบแปด
โอ้โหบางนากมสิบแปดนะครับ เอฟ ซี ช่างดลจากบางนานะครับ มาวันนี้ ที่ศูนย์ซ่อมธนดลนะครับ ก็เรียบร้อยครับ ดูแลในส่วนของ Mercedes-Benz Upgrade ดับเบิลยู สองหนึ่งสอง เอ็น จี ที โรงงานนะครับ ขอบพระคุณที่ให้ข้อมูลครับพี่ครับ ขอบพระคุณมากๆนะครับขอบคุณครับ
ครับครับสวัสดีครับ
ขอบคุณมากครับ เอฟ ซี จากบางนาครับผม ขอบคุณนะครับพี่
ครับ
ก็ใช้งานปกติครับ มาดูแล หนึ่งปีครั้งหนึ่งนะครับ มาดูแลดูฟิลเตอร์กรองดูอะไรพวกนี้นะครับก็เช็คปรับจูนฟรีตลอดอายุการใช้งานนะครับ
ครับผม
ชุดนี้จะมีประกันให้ด้วย ตัวรถไฟไหม้หนึ่งล้าน เครื่องยนต์สองแสนบุคคลสี่แสนรวมแล้วหนึ่งล้านหกแสนนะครับ
โอ้ดีจัง
นะครับ แล้วก็กล่อง อี ซี ยู รับประกันห้าปีเต็ม นะครับ ถ้าพี่มีปัญหานะครับในระบบแก๊ส ซี เอ็น จี นะครับ ก็อยู่ในความดูแลของที่ช่างดลนะครับขอบพระคุณมากครับพี่
ครับผม
ขอบคุณครับ
ครับผม